สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 ช่องทางการรับลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิป พอเรากดดูที่คำอธิบายใต้คลิป มันจะมี ID ไลน์ขึ้น แล้วก็แอดไลน์เข้าไป พอแอดไลน์เสร็จกดเพิ่มเพื่อนเข้าไป พอเรากดเพิ่มเพื่อน ระบบจะบอกว่าคุณจะต้องทำยังไง ให้ใส่โค้ดอั่งเปาไหม อย่างวันนี้นะคะ โค้ดอั่งเปาหรือ keyword ที่เอามาแจกคือคำว่าอนาคต ส่วนเวลาที่สามารถกดส่งอั่งเปาเพื่อรับ Wallet ฟรีได้ก็คือ 21:07 น.ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ ใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ ส่วนใครที่ทักไปในเพจคาเฟ่ขออนุญาตไม่ตอบ เพราะว่า พี่ถือว่าพี่บอกในคลิปไปแล้ว แต่ว่าเราจะฟังหรือไม่ฟังอันนั้นมันเป็นปัญหาของคุณนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ